วันนี้ก็จะมา แกะพัสดุกันนะ เป็นพัสดุ ไม่ใช่พัสดุสกุชชี่นะคะ แต่จะเป็นพัสดุอะไรก็ไปดูกันเลยค่ะ โอเคนี่นะ นี่ก็จะมาตัดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูร้านพี่เขาก่อน ชื่อร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะ คิ้วอะไรอะ คิ้ว อย่างอะไรเนี่ยอินไซด์สักอย่างนะคะ นี่ก็จะมาตัดเลยนะ พัสดุอันใหญ่มาก ค่าส่งเท่าไหร่อ่ะ 42 นะคะ 21 พี่เขาคิด เรา 55 บาท ค่าส่ง อาจจะเป็นค่าเดินทางนี้ด้วย นี่ ตัดออกมาแล้วนะ หมดแล้ว ไม่มีแล้วนะ นี่ของที่ได้มานะคะ โอเค อาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะ เพราะว่า คือข้างล่างเขามีอะไรกันอยู่ไม่รู้นะคะ ตัดเลย นี่นะคะ น่ารักอ่ะ เดี๋ยวแกะออกมาก่อน คือแบบคุ้มอ่ะ คุ้มคุณค่าแห่งการรอคอย นี่ที่สั่งมาอันแรกก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นแบบนี้ ลายนี้น่ารักมากค่ะ ลายต่อไปอันต่อไปก็จะเป็น My Melody แบบลูกอมนะ น่ารักอ่ะ อันต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเซตอะไรไม่รู้นี่นะคะ Paper แล้วก็ นี่นะ เป็นที่สั่งมาอีกอันนึงนะคะ ในตะกร้าค่อยแกะ อันนี้ด้วย อันนี้เหมือนจะเหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับอันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของแถมกัน อันนี้คือของแถมนะคะ ของแถมน่ารักจัง นี่นะก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เป็นแบบหน้าสัตว์นะคะ เดี๋ยวมาแกะอันนี้กันเลย แกะแบบ เป็น อันนี้นะคะ แกะ นะคะ อันนี้เอาไปเล่นต่อได้นะ สนุก กลิ่นก็จะแบบกลิ่นพลาสติกนะคะ โอ้โหน่ารักอ่ะ แกะกันก่อนเลยดีกว่า แบบมีตะกร้าให้ด้วยนะคะ น่ารัก เอาไว้แบบตั้งไว้ที่โต๊ะเขียนหนังสือ แล้วก็แบบเขียนจดอะไรก็จดใส่ paper หรือกระดาษนี้ จำชื่อไม่ได้แล้วว่าอะไร paper สักอย่าง นี่พี่เขาก็ให้ เป็นแบบพลาสติกมาให้เรา หลายลายเลยอะ แล้วก็ อุ๊ย แต่มันมีแค่ไม่กี่ลายเอง แต่แบบมีหลายใบนะคะ บ๊ายบาย